เทศบาลเมืองหนองสำโรง เดิมชื่อสุขาภิบาลโพสว่าง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และได้เสนอเปลี่ยนชื่อเทศบาลเป็น เทศบาลตำบลหนองสำโรง เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์ของพื้นที่ ซึ่งมีแหล่งน้ำประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุดรธานี คือ หนองสำโรง ซึ่งเป็นจุดที่พักแห่งหนึ่งของพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ทรงก่อตั้งเมืองอุดรธานี ต่อมาเทศบาลตำบลหนองสำโรง ได้เปลี่ยนแปลงฐานะจากเทศบาลตำบลเป็นเทศบาลเมืองหนองสำโรง เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตราสัญลักษณ์ อนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ริเริ่มก่อตั้งเมืองอุดรธานีเทศบาลเมืองหนองสำโรง มีพื้นที่ครอบคลุมกว่า ยี่สิบสี่จุดแปดห้า ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นที่ราบ ชุมชนดั้งเดิมประกอบอาชีพเกษตรกรรม เมื่อชุมชนได้พัฒนา มีความเจริญขึ้นทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง จึงได้มีการขยายตัวของชุมชนออกไปหลายทิศทาง ตามเส้นทางคมนาคม และโครงข่ายสาธารณูปโภค แบ่งการปกครองออกเป็น สามสิบสาม ชุมชนเทศบาลเมืองหนองสำโรง ประกอบไปด้วยฝ่ายบริหาร ทำหน้าที่กำหนดนโยบาย ควบคุม การบริหารงาน ภายใต้การทำงานของ นายจันทบาลอายุวัฒน์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง โดยมีวิสัยทัศน์คือ รวดเร็ว ถูกต้อง ทั่วถึง เป็นธรรม มีสมาชิกสภาเทศบาลทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติจำนวน สิบแปด คนโดยมีนางสาวพิชดาภาอายุวัฒน์เป็นประธานสภา การบริหารงานภายใน มีนายจตุพลศรีบัวอ่อนเป็นปลัดเทศบาลเมืองหนองสำโรง นายวิสิตศักดิ์พิจิตรสิริเป็นรองปลัดเทศบาล นางรพีพันธ์ปานถึกเป็นรองปลัดเทศบาล แบ่งการทำงานได้ดังนี้ สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่างกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองการศึกษา กองสวัสดิการสังคม กองการเจ้าหน้าที่ และหน่วยตรวจสอบภายใน มีโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหนองสำโรงจำนวน สาม แห่งได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองสำโรง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเทศบาลเมืองหนองสำโรง มีศูนย์บริการสาธารณสุขจำนวน สอง แห่ง ได้แก่ ศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งที่หนึ่ง และศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งที่สอง เทศบาลเมืองหนองสำโรง ได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาไว้ สี่ ด้านดังนี้ หนึ่ง ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อรองรับการค้าการลงทุนและบริการ ได้ก่อสร้าง ปรับปรุง ซ่อมแซมถนน ระบบระบายน้ำ เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังในเขตพื้นที่ ปรับปรุงระบบไฟฟ้าแสงสว่างสาธารณะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการสัญจร เพิ่มความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักรู้ มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สามารถใช้พลังงานทางเลือกได้อย่างเหมาะสม พัฒนาระบบจัดเก็บขยะ การนำขยะกลับมาใช้ใหม่ การคัดแยกขยะระดับชุมชน ยุทธศาสตร์ด้านการยกระดับคุณภาพชีวิต เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้สังคม ด้านการศึกษาได้สนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการสอนอย่างเพียงพอเหมาะสม ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของคนในท้องถิ่น ส่งเสริมระบบสังคมสงเคราะห์ สวัสดิการ และการดูแลผู้สูงอายุอย่างยั่งยืน เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุในอนาคต ส่งเสริมการออกกำลังกาย และนันทนาการอย่างเหมาะสมตามวัยในทุกมิติ เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาระบบการปฏิบัติงาน และการให้บริการประชาชนที่มีประสิทธิภาพ พัฒนาระบบอำนวยความสะดวกในการให้บริการของรัฐ เพื่อให้ประชาชนและผู้เข้ารับบริการทุกกลุ่ม สามารถเข้าถึงได้โดยง่าย สะดวก รวดเร็ว และสามารถตรวจสอบการทำงานได้ จากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาชน ทำให้เทศบาลเมืองหนองสำโรง เป็นเมืองที่น่าอยู่ นำไปสู่การพัฒนาบ้านเมืองอย่างยั่งยืนต่อไป